สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Tell Ghost มาต่อกันที่ อี พี ที่สอง สำหรับเรื่องคนจะตายไม่ได้ตายกันนะคะ จากในคลิปก่อนเราได้เล่าถึงเรื่องที่เจ้าของเรื่องนั้นได้เดินทางไปเที่ยวบ้านญาติของเพื่อนที่ภาคเหนือ และที่นั่นก็มีคนตาย ทำให้เขาและเพื่อนต้องอยู่ช่วยงาน ซึ่งในคืนแรกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงครางในลำคอเหมือนเสียงคนร้องไห้ เขาจะต้องเจออะไรต่อไป เดี๋ยวเราไปรับฟังเรื่องนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ หลังจากที่ได้ยินเสียงนั้น ผมพยายามคิดในแง่ดีว่าก็คงไม่มีอะไรเป็นเรื่องปกติ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าเดินดังไปทั่วบ้านตามทางเดิน แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อกก๊อก ดังมาจากทางห้องนอนห้องอื่น เสียงเคาะนั้นดังไล่มาเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงฝีเท้าที่ไล่มาตามทาง เหมือนกับว่ามันไล่ไปตามทุกห้อง แล้วในที่สุดก็ดังมาถึงห้องที่ผมนอนอยู่ เสียงฝีเท้านั้นค่อยๆใกล้เข้ามา จนฟังได้ชัดว่าเดินแบบลากเท้า เหมือนคนที่เดินไม่ถนัด ก๊อกก๊อก เสียงเคาะที่ดังเบาๆดังขึ้นที่หน้าประตู จากนั้นก็มีเสียงครางในลำคอเหมือนคนร้องไห้ ถึงแม้ว่ามันจะเบาแต่ก็โหยหวน เสียงครางนั้นยังคงดังอยู่เบาๆ เป็นเวลาพักหนึ่ง ผมฟังอยู่จนสุดท้ายเสียงนั้นก็เงียบหายไป ผมก็หลับต่อเพื่อรอให้พระอาทิตย์ขึ้น ผมถูกปลุกตั้งแต่เช้า เพราะต้องไปช่วยกันเตรียมข้าวของ ตอนแรกญาติๆก็บอกว่าไม่ต้องไปหรอก ไปนอนต่อได้ เพราะเป็นแขก แต่คนทั้งบ้านทำกันหมด จะให้ผมนอนหลับอยู่คนเดียว มันก็คงจะดูไม่งามสักเท่าไหร่ ในตอนสายๆ ทุกคนก็มานั่งตั้งวงกินข้าวกันที่ลานหน้าบ้านแล้วก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้น เมื่อคืนฉันว่ายายเผาแกมานะ ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักทั้งคืนเลย ญาติคนหนึ่งพูด ใช่ใช่ ฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะประตูเหมือนกัน สงสัยยายจะมาบอกว่าจะมาอยู่ดูแลลูกหลาน บทสนทนาภายในวงกับข้าวนั้น เป็นไปด้วยความสนุกสนานเหมือนดีใจ ที่ได้รับรู้ว่าญาติผู้ใหญ่ที่เพิ่งเสียไปนั้นยังไม่ไปไหน ยังคงอยู่กับพวกเขาแม้ว่าผมจะรู้สึกขัดๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตาม แต่ผมคงไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ งานศพยายพาวจัดทั้งหมดเพียงสามวันเท่านั้น ตลอดเวลาที่มีพิธีศพนั้น ในทุกๆคืน ผมยังคงได้ยินเสียงที่น่าขนลุก เหมือนในคืนแรกเสมอ และมันก็ค่อยๆมากขึ้นในทุกๆคืน ในตอนนั้นผมพยายามจะไม่คิดอะไรมาก เพราะคิดว่ามันคงเป็นเรื่องปกติของคนที่เพิ่งจะตายใหม่ๆ แบบว่ายังมีห่วง ยังมีอะไรที่ติดค้างในใจมากมายหลายอย่าง ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะต้องให้เวลาในการทำใจและทำความเข้าใจสักหน่อย แล้วก็มาถึงคืนวันสุดท้ายก็คือวันเผา ผู้คนรอบๆหมู่บ้านก็มากันเต็มลานวัดไปหมด ในตอนนั้นยังไม่มีอะไรที่ผิดสังเกตมากนัก เว้นก็เสียแต่ ตอนที่มีการสวดแหล่ครั้งสุดท้าย และมัคคทายกของวัดจะทำการเล่าเรื่องประวัติความประทับใจของผู้ตาย อะไรทำนองนี้แหละ ระหว่างที่มัคคทายกกำลังพูดไปเรื่อยๆนั้น อยู่ดีๆเสียงไมค์ก็ช็อตดังไปทั่ววัด แล้วไมค์ก็เงียบไป ลูกวัดก็รีบช่วยกันแก้ไข แล้วเสียงก็กลับมาใช้ใหม่ได้ และพอมัคคทายกกำลังจะเริ่มออกเสียง ไมค์ก็หอนดังขึ้นจนแสบแก้วหู มัคคทายกจึงตะโกนบอกให้เด็กวัดเอาปลั๊กออกเลย สงสัยว่าไมค์มันน่าจะพัง แต่แล้วก็ต้องตกใจกันอีกครั้ง เมื่อถอดปลั๊กออกแล้วก็จริง แต่ว่าที่ลำโพงนั้นมีเสียงทุ้มต่ำดังลอยออกมา ซึ่งผมจำได้ดี มันเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงครางที่ได้ยินทุกคืนที่ผ่านมา ทุกคนในงานต่างมองหน้ากันเลิกลัก และแน่นอนว่าแทนที่จะกลายเป็นความกลัว ผู้คนกลับรีบจดอายุวันเดือนปีเกิดวันตายที่หน้างานอย่างไว แล้วก็เมาส์กันให้แซดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ทางญาติๆก็ยังดูเหมือนจะดีใจว่ายายยังอยู่ บางคนก็ยกมือไหว้บอกว่าขอให้ช่วยดูแลลูกหลานนะ ให้บ้านเจริญเจริญมีเงินมีทอง แล้วงานก็ดำเนินมาถึงช่วงจุดไฟและปิดเตา ผมอยู่ช่วยงานจนสุดท้าย ก็แอบคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือไม่ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมกับเพื่อนก็เลยค่อยๆขนของกลับบ้านกันอย่างเงียบๆ บรรยากาศภายในบ้านคืนนั้นค่อนข้างเงียบ เพราะทุกคนคงเพลียจากการจัดงานมาตลอด สามถึงสี่ วันที่ผ่านมา ทุกคนจึงเข้านอนกันแต่หัววัน คืนนั้นผมก็หลับได้อย่างสนิทไม่มีเสียงรบกวนใดๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความเหนื่อยล้าหรือว่าทุกอย่างมันจบแล้วกันแน่ ตอนเช้าผมถูกเพื่อนปลุกให้ไปที่วัดด้วย ซึ่งผมไม่ได้เตรียมตัวไว้ก่อน เพราะคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับผม แต่ว่าเพื่อนผมมันอยากให้ผมไปด้วย เพราะได้ยินว่าวันนี้คนที่แต่งชุดขาวที่มาในคืนแรกนั้นก็จะมาด้วย ผมก็เลยตามเพื่อนมาจนถึงวัด แล้วก็ปล่อยให้ญาติๆเข้าไปเก็บเถ้ากระดูกกันเพียงลำพัง โดยผมยืนรออยู่ห่างนิดหน่อย เพราะกลัวว่าจะเกะกะเขา นอกจากเศษเถ้ากระดูกที่เก็บไว้บนผ้าขาวแล้วกอบใส่โกศอย่างบรรจง แสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ของครอบครัว ทุกคนน้ำตาคลอไม่ต่างกัน มันก็คงเป็นเรื่องธรรมดา ใครจะไปทนได้ ไม่มีใครชอบการจากลา ไม่มีใครชอบการเปลี่ยนแปลง เมื่อปิดโกศแล้ว ผมสังเกตเห็นว่าห่อผ้าขาวนั้นยังมีกระดูกบางชิ้นวางอยู่ ชายชุดขาวที่มาในวันนั้นก็เดินเข้ามาใกล้และจัดเรียงกระดูกเป็นรูปร่างคน ผมเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือ ชายคนนั้นทำไม้ทำมือเหมือนเขียนอะไรบางอย่างลงไปในอากาศ ปากก็สวดไปพร้อมๆกัน จากนั้นก็ใช้สายสิญจน์ที่เตรียมมาพันห่อกระดูกเหล่านั้นเอาไว้ ลักษณะคล้ายตุ๊กตา การม้วนพันนั้นบรรจงและมีแบบแผน เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้น ผมจึงนึกขึ้นได้ทันทีว่า สิ่งที่ผมเห็นนั้นมันเหมือนกับอะไร ผมเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน และมันก็คือพยนต์ พยนต์มักใช้เป็นตัวแทนของสิ่งของบางอย่าง ที่ผู้ทำนั้นใส่ใจเป็นอย่างมาก มีการฝังจิตของผู้ที่ทำลงไปในนั้นด้วย และจะถือว่าสิ่งนั้นมีชีวิต แต่พยนต์มักถูกเอาไปใช้ในทางไสยศาสตร์มากกว่า โดยใช้จิตผูกมัด โดยมีสื่อกลางที่เราต้องการ ผมตกใจมากเมื่อเห็นพยนต์ เพราะผมไม่เคยเจอพยนต์ในด้านดีเลยสักครั้ง ผมจึงพยายามจ้องไปที่กลุ่มคนนั้น ว่าเขาเอาไปทำอะไรต่อ เมื่อเสร็จพิธีแล้วชายคนนั้นก็มอบพยนต์ไว้ให้กับญาติๆ แล้วตัวเองก็เดินจากไป โดยที่ยังคงหันมามองผมด้วยหางตาเหมือนเคย เมื่อกลับมาถึงบ้าน โกศนั้นถูกจัดวางไว้บนหิ้งอย่างสวยงาม พร้อมกับรูปและพยนต์ ผมรู้สึกไม่ดีเลยกับพยนต์นี้ และก็ไม่เคยเจอใครเอาพยนต์มาไว้ที่บ้านแบบนี้มาก่อน ในคืนนั้นผมนอนไม่หลับ ด้วยความกังวลบวกกับความกลัวลึกๆในใจ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวเองคิดมากเกินไปหรือเปล่า แต่ก็ไม่สามารถสลัดความคิดนั้นออกไปได้เลย ผมพยายามข่มตาหลับแต่ก็ไม่สำเร็จ หาอะไรดู หาเพลงฟัง จนเวลาผ่านไปพักใหญ่ๆก็ยังไม่หลับ ก็เลยหันไปหาเพื่อนที่ยังนั่งเล่นเกมอยู่ ก็ชวนกันคุยไปเรื่อยๆ สักพักก็ได้ยินเสียงคนกรีดร้องที่ดังมากๆ ผมกับเพื่อนก็สะดุ้งสุดตัวและรีบวิ่งออกจากห้องไปในทางที่มีเสียงกรีดร้อง เมื่อไปถึงก็พบว่าคนอื่นๆก็ตื่นเหมือนกัน คนที่กรีดร้องนั้นคือหญิงสูงวัยคนที่ผมเจอที่แกมาพูดกับยายเผาที่เสียชีวิตไป ท่าทางของแกดูตื่นตระหนก ดูแล้วน่าจะไม่ใช่อะไรเล็กๆ แกนั่งร้องไห้โวยวายเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง มือก็ยกไหว้ท่วมหัว ญาติญาติก็ค่อยๆเข้าไปปลอบ เมื่อแกใจเย็นลงก็สอบถามและได้ความว่าหญิงสูงวัยคนนั้นผมขอเรียกแกว่ายายบัวก็แล้วกันนะครับ คือยายบัวแกฝัน แต่ไม่รู้ว่าฝันหรือเปล่า เพราะมันเหมือนจริง ยายบัวบอกว่ายายเผาที่เสียไปมาคร่อมแกตอนหลับ แล้วก็บีบคอแกอย่างแรง ยายเผาบีบคอไปด้วย ร้องไห้ไปด้วย ครวญครางหน้าขนลุก แต่ยายบัวแกยืนยันว่ามันเหมือนจริงมาก เหมือนจะตายจริงๆ จนต้องร้องให้คนช่วย และท่าทางของแกก็ดูจะไม่น่าโกหก และเวลาเดียวกันนั้นก็มีคนเอาน้ำมาให้ยายและบอกกับยายว่า เอ้ายายกินน้ำก่อนใจเย็นๆ เมื่อยายบัวใจเย็นลงและกำลังจะลุกจากเตียงไปรับน้ำ ก็ทำให้ทุกคนต้องตกใจเหมือนใจตกไปอยู่ตาตุ่ม เพราะที่คอของยายบัวนั้นมีรอยมือแดงๆเป็นจ้ำอยู่รอบๆคอ หลังจากที่ทุกคนสังเกตเห็นรอยแดงนั้นจึงรีบเข้าไปขอดูชัดๆ เมื่อมองอย่างตั้งใจแล้วก็ยังคงแน่ใจว่ามันมีลักษณะคล้ายมือจริงๆ ทุกคนจึงเริ่มวิตกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่คนที่เป็นมากที่สุดคงจะเป็นตัวยายบัวเอง ที่ตอนนี้ได้แต่ตัวสั่นโวยวายกลัวอย่างเต็มที่ ทุกคนเริ่มที่จะปรึกษากันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันดูแปลกๆ ไม่น่าจะใช่เรื่องปกติ เวลาวิญญาณคนตายมาเยี่ยม ต่างคนก็ต่างออกความคิดเห็นกันไปต่างๆนานา บ้างก็ว่ายายเผาแกเหียนยังไม่ถึงเวลาตาย ไม่อยากตาย หรือว่าใครไปลบหลู่อะไรแก ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงข้อสันนิษฐานเท่านั้น เพื่อนผมมันก็หันมากระซิบและคุยกับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่แท้จริงแล้วนั้นมันคืออะไร แต่ที่แน่ใจก็คือวิญญาณของยายเผาน่าจะยังติดค้างอะไรอยู่ จนทำให้ออกมาอาละวาดแบบนี้ ช่วงสายๆทุกคนในบ้านก็พากันไปทำบุญ โดยทำกับข้าวกับปลาชุดใหญ่และสังฆทานมากมาย เพื่อที่ว่าวิญญาณของยายเผาจะได้ไปสู่สุคติ มีความสุขกับอาหารและสิ่งของพวกนั้นที่พวกเขาตั้งใจเอาไปถวายพระ บรรยากาศการทำบุญนั้น เป็นไปด้วยความอึดอัดและหดหู่ คงต้องบอกว่าเหตุผลในการทำบุญนั้นไม่ใช่เพราะความรักความห่วงใย แต่เป็นความกลัวเสียมากกว่า ด้วยความไม่สบายใจของยายบัว แกจึงขอน้ำมนต์ของหลวงพ่อติดตัวกลับมาที่บ้านด้วย เมื่อมาถึงก็จัดแจงทั้งราดทั้งพรมไปทั่วบ้าน ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ยายบัวกำลังทำอยู่มันช่วยให้ยายแกสบายใจขึ้นตรงไหน เพราะวิญญาณดวงนั้นก็ญาติของยายเองนะ ในคืนนั้นทุกคนไม่เป็นตานอนสักเท่าไหร่ เพราะกลัวว่ายายเผาจะมาอีก แต่สุดท้ายทุกคนก็หลับไปในที่สุด ผมกับเพื่อนก็ยังคงนั่งเล่นเกมคุยกันไปเพลินๆ จนเพื่อนผมไม่ไหวแล้วก็ชวนกันนอนหลับ ผมก็ตกลงแต่ก็ขอตัวไปห้องน้ำสักเดี๋ยวหนึ่งก่อน ผมเดินออกมาจากห้องนอน เห็นว่าทั่วบ้านถูกเปิดไฟไว้สว่างทุกดวง ผมเดินไปเรื่อยๆจนมาถึงห้องน้ำซึ่งอยู่ค่อนไปทางหลังบ้าน ผมก็ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็เสียงไก่ที่บ้านใกล้ๆกันเลี้ยงไว้ ผมกลัวว่าเป็นโจรหรือเปล่าจึงรีบเดินไปเรียกเพื่อนในห้องนอน และเราสองคนก็ไปปลุกลุงผันให้ไปดูด้วยกันด้วย เราสามคนเดินออกจากบ้านพร้อมกับไม้ในมือคนละด้าม เผื่อว่าถ้าใช่โจรจริงๆก็คงต้องป้องกันตัวเองบ้าง ลุงผันเป็นคนเดินนำหน้าไปตามทางเรื่อยๆ เราเดินมาจนถึงเล้าไก่ ลุงผันสาดไฟฉายที่อยู่ในมือไปทางที่เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม ผมกับเพื่อนเตรียมง้างไม้ในมือ แต่สิ่งที่เห็นมันก็ทำให้ตกใจมากกว่า เพราะที่ตรงหน้าผมแทนที่จะเป็นโจรกลับเป็นร่างของยายบัว